สวัสดีครับผม มาเจอกับครูแค้มสอนขับรถเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอาตัวรถกระบะนะครับ มาถอยเข้าจอดช่องว่างด้านซ้ายให้ดูนะครับ ว่าจะมีเทคนิคแบบไหนนะครับอ่ะโอเคมาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเป้าหมายแรกนะครับ ให้ท้ายรถเราเสมอกับท้ายรถคันด้านข้าง ขั้นตอนที่2ครับให้ทำการหมุนพวงมาลัยด้านซ้ายให้สุดเลยหมุนพวงมาลัยซ้ายให้สุดแล้วถอยเลยครับ แล้วให้เรามองที่กระจกขวาของรถเราครับ เพื่อให้ท้ายรถด้านขวารถเราเนี่ยตรงกับไฟหน้ารถด้านซ้ายของคันข้างหลังเนี่ยครับตามภาพเลย พอตรงลักษณะนี้แล้วให้เราทำการคืนล้อตรงครับผม พอคืนล้อตรงเสร็จเรียบร้อย แล้วถอยตรงๆเลย โดยการมองกระจกฝั่งซ้ายครับ เราจะให้ตัวกระจกฝั่งซ้ายของรถเรานะครับ ตรงกับป้ายทะเบียนรถคันด้านหน้าจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้ เสร็จเรียบร้อยหมุนขวาสุดได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้าย แล้วรถของท่านก็จะเข้าไปอยู่ช่องจอดได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับมือใหม่หรือสำหรับท่านที่ขับรถเก่งแล้วนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ลองดู รถของท่านจะเข้าสู่ช่องได้อย่างสวยงามภายในรอบเดียวเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าเห็นคลิปนี้คิดว่าเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ